สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง The Color of Your Lips เป็นหนังปี 2018 เมื่ออากาศบนโลกหมดลง สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจึงทยอยสูญพันธุ์ เปิดเรื่องมาที่โลกดิสโธเปีย โลกที่ปราศจากชั้นบรรยากาศ ดังนั้นไม่ว่าสัตว์หรือพืชชนิดใดก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เว้นเสียแต่ว่าจะมีถังออกซิเจนเช่นชายคนนี้ เป็นโชคดีของเขาที่เลือกมาดำน้ำยามว่างในช่วงวันหยุด แต่หลังจากถอดหน้ากากออกซิเจนก็พบว่ามันทรมานเหลือคณา อากาศบนโลกถูกทำลายอย่างไร้สาเหตุ เขาจึงต้องจำใจสูดออกซิเจนที่เหลือภายในถัง เมื่อออกสำรวจตามทางก็พบสัตว์หลายชนิดขาดใจตายกันเป็นเบื่อ ไม่เว้นแม้แต่มนุษย์ที่ดำรงชีวิตด้วยอากาศเช่นกัน ท่ามกลางความสับสนของชายหนุ่ม จึงเลือกเดินทางหาคำตอบต่อไป แต่ผลที่ได้กลับกลายเป็นว่าบ้านทุกหลังในเมืองคือหลุมฝังศพของผู้คน เว้นแต่บ้านหลังหนึ่งที่เปิดเพลงดังลั่น เขาจึงเข้าไปสำรวจข้างในหวังพบเจอผู้รอดชีวิต จนพบเข้ากับสาวผมทองที่ตื่นตกใจกับการจากไปของผู้เป็นแม่ นักประดาน้ำจึงสื่อสารผ่านภาษามือ โดยการถามว่าเธอรู้ไหมว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น อีกฝ่ายปฏิเสธ แต่เหมือนกับว่าชั้นบรรยากาศของโลกถูกทำลายโดยสิ้นเชิง เพราะประสบปัญหากับโรคประจำตัว หน้ากากออกซิเจนที่ต้องสวมอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้เธอรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ก่อนที่ทั้งคู่จะร่วมใจออกเดินทางเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยนำถังออกซิเจนที่มีมาแบ่งกันใช้และเคลื่อนย้ายติดตัวไปด้วยทุกที แต่ผลลัพธ์เลวร้ายกว่าที่คาดการไว้ เมื่อประชากรโลกล้วนตายจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ โดยไม่ทันรับมือ อาหารในซุปเปอร์มาร์เก็ตแทนที่จะมีประโยชน์กลับกลายเป็นว่าทั้งคู่ไม่สามารถถอดสายออกซิเจนออกเพื่อกินมันได้ เลยตัดสินใจโทรแจ้ง 911 ซึ่งปลายสายเต็มไปด้วยความเงียบ จึงเปลี่ยนวิธีไปยืนบนที่สูงแล้วบีบแตรหวังส่งเสียงให้ใครสักคนได้ยิน แต่กลับล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะเสียงต้องเดินทางผ่านอากาศ พลุสีจึงถูกจุดเป็นสัญญาณ โดยหวังว่าอย่างน้อยอาจจะมีใครสักคนเห็นมันก็ได้ แต่มันก็เปล่าประโยชน์สิ้นดี ไม่มีสัญญาณใดตอบรับกลับมาเลย ท่ามกลางออกซิเจนที่หมดลงเรื่อยๆ ขณะทั้งคู่นั่งปรงกับชีวิตจนแทบถอดใจ พลุก็ถูกจุดขึ้นจากอีกฟากหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้พวกเขายิ้มออกเป็นครั้งแรก ก่อนออกเดินทางตามสัญญาณนั้นไปจนฟ้ามืด เมื่อไปถึงจุดหมายกลับต้องแปลกใจให้กับความเงียบผิดปกติ แท้ที่จริงแล้วพลุถูกจุดตั้งเวลาเอาไว้ในงานสังสรรค์ที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้ เมื่อมองไม่เห็นหนทางรอดชีวิต ทั้งคู่จึงมอบความอบอุ่นแก่กันและกัน เนื่องจากคิดว่าพวกเขาคือผู้รอดชีวิตที่หลงเหลือสองคนสุดท้าย เวลาเดียวกันอากาศในถังของนักประดาน้ำเกิดหมดกระทันหัน สาวผมทองจึงแบ่งปันถังสุดท้ายของเธอเพื่อช่วยต่อลมหายใจของชายหนุ่มแต่เมื่อถึงคราวที่ออกซิเจนในถังของตัวเองหมดลงเขากลับไม่ยอมแบ่งปันให้เธอบางพยายามขัดขืนเพื่อที่ตัวเองจะได้สำรองไว้จนลมหายใจสุดท้ายส่งผลให้ทั้งคู่เกิดการวิวาทกันขึ้นและเป็นนักประดาน้ำที่พลาดท่าล้มลงถูกของแข็งปักคาหัวใจจนตายคาที่สาวหัวทองที่ไม่ได้ตั้งใจรู้สึกผิดเป็นอย่างมากและคิดว่าออกซิเจนที่เหลืออยู่แค่ถังสุดท้ายมันจะไปพอให้ใช้ชีวิตได้อีกนานแค่ไหนกันจึงตัดสินใจถอดหน้ากากและจบชีวิตตัวเองไปพร้อมๆกับนักประดาน้ำเพื่อนคนสุดท้ายที่เธอมีแล้วนางก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดนางก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าอากาศคือสิ่งจำเป็นที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกขาดไม่ได้ไม่ว่าคนหรือสัตว์ขนาดสภาพอากาศเปลี่ยนผันเพียงแค่เล็กน้อยเช่นแห้งแล้งหรือหนาวเย็นเกินไปยังส่งผลต่อการดำรงชีวิตสภาพจิตใจและร่างกายของมนุษย์ให้ดำรงอยู่ด้วยความยากลำบากแล้วนับประสาอะไรกับชั้นบรรยากาศที่ถูกทำลายจนไม่หลงเหลือและไม่แน่ว่าวันใดวันหนึ่งในอนาคตอันใกล้หรือไกลก็อาจเกิดเหตุการณ์กับโลกของเราไม่ต่างอะไรกับที่ทั้งสองคนต้องพบเจอก็ได้เพราะปัจจุบันธรรมชาติแวดล้อมเสียดุลยภาพไปเยอะจากมลพิษทางอุตสาหกรรมที่ส่งผลให้อุณหภูมิโลกร้อนขึ้นทุกปีอากาศเป็นพิษมีมลภาวะมากมายหน้าดินถูกทำลายและทรุดโทรมในน้ำที่เต็มไปด้วยของเสียเมื่อดุลยภาพแวดล้อมของโลกไขว้เขวและเสียสมดุลต่อไปมนุษย์เองก็จะถูกเอาคืนจากธรรมชาติเช่นกัน The Color of Your Lips กำกับและเขียนบทโดย ANNICK BLANC จากค่ายผู้ผลิตหนังสุดหล่อ TRAVELLING ได้คะแนนจากเว็บ IMDB อยู่ที่ 6.5 คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ